ค่ะจบไปแล้วนะคะกับเพลง Twinkle Twinkle Little Star นะคะของสองหนุ่มน้อยอ่าขอเชิญข้างหน้าเวทีเลยค่ะขอเชิญคุณครูด้วยค่ะ อ่าขอเชิญคุณหนึ่งด้วยนะคะ สัมภาษณ์นิดนึงค่ะคุณหนึ่งอย่าเพิ่งหนีไปไหนอ่า สองหนุ่มน้อยยืนข้างหน้าเลย สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
เทปัน ข้าวปั้น
อายุเท่าไหร่กันบ้างครับเทปัน
ห้าขวบแปดขวบ
ห้าขวบกับแปดขวบนะคะอืมอ่ะอันนี้เล่นอูคูเลเล่อันนี้เล่นกลองใช่ไหมเป็นการโซโล่ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคค่ะขอสัมภาษณ์คุณครูนิดนึงนะคะกระเถิบมานิดนึง อันนี้เป็นคุณครูสอนน้องทั้งสองคนใช่ไหมคะใครสอนอะไรกันบ้างคะ
ผมสอนอูคูเลเล่ครับ
อ่าอ่าอันนี้
ครับผมสอนกีตาร์ครับ
สอนกีตาร์
อ่าเล่นร่วมกันนะครับ
อ๋อเล่นร่วมกันนะคะแล้วเป็นยังไงคะความยากง่ายสอนเด็กอันนี้กี่ขวบนะ ห้าขวบ โอ้กับแปดขวบใช่ไหมคะเป็นยังไงคะยากไหมคะอ่ะครูคนไหนจะตอบดีอ่า
เออจะบอกว่าน้องเขา alert มากครับใส่ถ่านกี่ก้อนครับเทปัน โอ้โหเขิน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  เอ่อน้องน้องตื่นเต้นน้องตื่นเต้นนะฮะน้องก็จะ alert หน่อยครับตามวัยตามวัยเราก็ต้องพยายาม เล่นกับเขานะสนุกด้วยกันนะฮะอ่า
อ่า
ก็พยายามเอ่อให้เขาสนุกกันสองคนนะครับอ่าให้สนุกกับดนตรีอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าเป็นพี่น้องหรือว่าเป็นเพื่อนเงี้ยก็มีความสุขกับการเล่นดนตรีครับอ่าครับผม
เรียกได้ว่าก็ไม่ต้องไปกดดันเขานะคะ ปล่อยเขาไปแบบว่าสนุกไปตามเสียงดนตรีใช่ไหมคะอืมขอบคุณคุณครูทั้งสองคนมากค่ะ ขอบคุณน้องๆด้วยค่ะขอเสียง